สวดีครับพี่ครับผมซ่อมเพครับซ่อมครับผมกมาซ่อมหยังครับผมซ่อมเพครับซ่อมดูนะครับซ่อมเพครับซ่อมแต่ยังมาซ่อมไม่มีตาเบิ่งหมดแต่ยังมาซ่อมซ้อมหยังซ่อมเพครับกูซ่อมอยู่แต่ยังมาซ้อมเมื่อเห็นบอลนี่เนี่ยกูซ่อมอยู่ดิมึงมาซ่อมหยังซ่อมเพครับคุณอ่านกูเนี่ย กูซ่อมยังี่ซ่อมมอเตอร์ไซค์ปะเปลี่ยนยางเช็คเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟและอื่นๆก็าเลยว่าทำทุกอย่างเออซ่อมป่ะครับกูก็เฝ้าอยู่ว่ากูซ่อมมึงจะซ่อมยังซ่อมป่ะครับกูซ่อมรถมึงจะซ่อมยังมึงจะยีมกูมึงจะกวนตีนกูไม่ไม่ใช่ครับผมผมไม่ได้กวนตีนผมเข้าใจว่าพี่ซ่อมอยู่แล้วผมถึงมาหาพี่ไง พี่ซ่อมซ่อมให้ผมก่อนได้ไหมมึงจะซ่อมยังซ่อมบ่ครับรถคันนี้กูซ่อมตั้งมาบ้านแล้วกูสิแล้วเร็วครับพี่กูซ่อมรถครับมึงจะซ่อมยังซ่อมบ่ครับซ่อมกูบอนแท้ซ่อมรถครับงัผมรู้แล้วมึงจะซ่อมยังซ่อมบ่ครับกูบ่ซ่อมแล้วนี่ไงพี่นมาบ่เขาหูซ่อมได้ทุกอย่างเนี่ยมึงถามยังถามยังอีกกูบ่ซ่อมแล้วพอไอ้ผมไม่ได้ถามผมก็บอกพี่ไงบอกยังซ่อมบอกครับมึงถามกูเนี่ย บอกพี่บอกยังวพาผมมาซ่อมบอกครับพวกผมมาซ่อมบอกครับ